FoodTheFast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูกุ้งผัดสตอน้ำพริกกะปิแซ่บที่อร่อยแซ่บจนลืมบ้านเลขที่ เรามาทำน้ำพริกกะปิสูตรเชฟอ๊อฟกันครับพริกจินดาตามด้วยกระเทียมกะปิน้ำตาลมะพร้าวและโขลกให้เข้ากันครับ และเราจะปรุงรสด้วยผงรสมะนาวตาคนอที่เปรี้ยวหอมจากมะนาวแป้นแท้ๆใส่ผงรสมะนาว1ส่วนตามด้วยน้ำ3ส่วนและคนจนละลาย ใส่ลงไปในน้ำพริกกะปิ2ช้อนและเคล้าให้เข้ากัน ได้แล้วครับน้ำพริกกะปิสูตรเชฟอ๊อฟและขั้นตอนต่อไปเรามาผัดกุ้งกับสตอกันครับหอมแขกกุ้งและผัดให้พอสุก และใส่น้ำพริกกะปิที่ทำไว้ลงไปสตอลวกสุกต้นหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ และนี่คือเมนูกุ้งผัดสตอน้ำพริกกะปิแซ่บอร่อยครบรสพี่ไม่อยากจะฝอยไอ้น้อง <laughs>